แบล็กกี้ดูหนังเรื่องนี้สิวิ่งหนีกันป่าราบเลย <laughs> พี่อ้อมฮะทำไมช่วงเนี้ยแบล็กกี้ขนร่วงเยอะจังเลยล่ะฮะ นั่นน่ะสิพี่อ้อมก็ว่าช่วงเนี้ยแบล็กกี้ดูโทรมๆไปนะพี่อ้อมฮะดูโฆษณานั่นสิครับ หากคุณกำลังประสบปัญหาขนร่วง ดวงตาไม่สดใส กระดูกข้อเสื่อม สุขภาพไม่แข็งแรงใช่หรือไม่ ทีวีไทยเก๊กขอแนะนำอาหารแมวยี่ห้อแรปโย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 ผลิตจากวัตถุดิบชั้นเลิศสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกจากประเทศฮาวายอโลฮาแคลเซียมจากกระดูกปลาฉลามใต้พิภพเนื้อปลาแซลมอนจากนอร์เวย์และเสริมด้วยใบไผ่จากออสเตรเลีย ผลิตที่ทะเลทรายซาฮาราและจัดจำหน่ายโดยแถบขั้วโลกเหนือ เมื่อแมวของคุณกินเข้าไปแล้วจะทำให้สุขภาพสมบูรณ์กระดูกแข็งแรงทนทาน ดวงตาสดใสและขนดกดำเงางาม ซื้อตอนนี้ราคาถุงละ199 บาทแต่เดี๋ยวก่อนถ้าซื้อภายในวันนี้รับฟรีทันทีอีก1ถุง ยังไม่หมดแค่นั้นเรายังลดให้อีก 50% และพิเศษสุดเรายังแถมตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับเยี่ยมชมโรงงานที่ทะเลทรายซาฮารา ร้อนยันโลกหน้าเลยนะเนี่ย ว้าวพี่อ้อมแบล็กกี้อยากกินอาหารยี่ห้อนี้นะครับได้เลยแบล็กกี้เงินเดือนพี่อ้อมออกพอดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยนะเอ๊นี่เรามาถึงห้างสรรพสินค้าแล้วนะว่าแต่อาหารแมวอ่ะขายอยู่ชั้นไหนเนี่ย สวัสดีค่ะคุณพนักงาน NPC แผนกอาหารแมวขายอยู่ชั้นไหนหรอคะอ๋อครับคุณผู้หญิงคุณต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุดนะครับอ๋อค่ะ เราไปขึ้นลิฟต์กันเถอะแบล็กกี้ ว้าวพี่อ้อมลูกค้าเต็มลิฟต์เลยเขามาซื้ออะไรกันน่ะนั่นน่ะสิแบล็กกี้ว่าแต่ทำไมลิฟต์มันหน้าตาแปลกๆเนาะ ว้ากพี่อ้อมแบล็กกี้ไม่อยากกินแล้วอาหารแมวแบล็กกี้กลัวแบล็กกี้อยากกลับบ้านว้ากแย่แล้วเห็นกันเถอะพวกเรา
เห็นกันเถอะพวกเรา
สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วกับ map ที่ชื่อว่า The Elevator - Remade ซึ่ง map นี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากลิฟต์ของแต่ละชั้นให้ได้โดยแต่ละด่านจะมีอันตรายแตกต่างกันออกไปนะคะแถมยังต้องวิ่งไปเก็บของเล่นน่ารักๆมาอวดเพื่อนๆในลิฟต์ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเข้าลิฟต์กันเลย Let's go เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในลิฟต์กันแล้วนะคะ โอเค ลิฟต์ปิดแล้วค่ะ ว้าว เพื่อนๆเต็มเลยค่ะ โอ้โห คนเยอะนะเนี่ย ว้าว เราจะไปเจออะไรนะ เดี๋ยวเรารอเวลาลิฟต์เปิดนะคะ แล้วเรามาลุ้นกันนะ ว่าเราจะเจออะไรกัน ว้าว โอ้โห มาแล้วค่ะ อะไรอ่ะ โอ้โห dancing สวัสดีจ้าเด็กๆ ลุงเองนะจ๊ะ ลุงมาให้กำลังใจจ้า นี่เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ แล้วก็หมุนให้ดูด้วย เป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ โอ้โห เด็กๆ สนุกกันไหมล่ะ ระวังตัวกันด้วยนะ ด่านต่อไปอะจ้า มีด่านน่ากลัวน่ากลัวเยอะเลย ว้าวฮู โอ้โห เพลงมันน่าเต้นจริงๆเลยนะ โอ้โห จะพลาดได้ไงล่ะ ก็ต้องมาเต้นสิแรปโยแรปโยแรปโย โอ้โห โอ้โหอ้าฮ่าโอ้โห โย โยแรปโย อ้าว หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรารอไปชั้นต่อไปกันเลยนะคะ โอเค จะไปเจอกับอะไรอีกเนี่ย ว้าทำไมมันมืดตื้อๆอย่างเงี้ย โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ยเจ้าตัวนูบโอ้โห นูบเต็มไปหมดเลยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา โอ้โห อะไรเนี่ยยัวเยียไปหมดเลย อุ้ยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห มันเบียด มันเบียด อะไรเนี่ย พวกนายเป็นใครกันเนี่ยเจ้าตัวนูบโอ้โห โอ้โห ยังอุตส่าห์เหลือไว้ตัวหนึ่ง เข้ามาทำไมล่ะเนี่ย โอ้โห เหลืองมาเชียร์ ทำไมอ่ะ ต้องการอะไรเนี่ย ใครจะเป็นเพื่อนนาย ไม่มีใครเป็นเพื่อนนายหรอก น่ากลัวขนาดเนี้ย โอ้โห ชั้นต่อไปมาแล้วค่ะ โอ้โห ขยะ โอ้โห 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 ขยะ ขยะกองพะเนินเทินทึก โอ้โห ทับ ทับ โอ้โห แบน แบนแต่ กลิ่นเหม็นใช้ได้เลย อ๋อ ช่วยด้วย แผนกทำความสะอาดอยู่ที่ไหน พาไปเก็บที เฮ้ย เล่นซะมึนหัวเลย อ๋อยเอาละค่ะ เราก็ผ่านด่านมาได้บ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันดีกว่า ว่าจะเจออะไรกันอีก นี่ไปชั้นต่อไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะลิฟต์จอดแล้วค่ะ อุ๊ย จะเป็นอะไรนะ โอ้โห สีแดงมาเชียว ไม่น่าไว้ใจเลย โอ้โห ดูเสียงดนตรีมันสิ น่ากลัว โอ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห monster เอเลี่ยนอุ้ยดูเสียงหัวเราะมันสิเจ้าเอเลี่ยนน่ากลัวหลบดีกว่า เฮ้ยโอ้โหเสียงดนตรีเร้าใจโอ้โหแสงเลเซอร์โอ้โห แสงเลเซอร์ ปล่อยพลังโอ้โห แย่แล้ว damage รุนแรงมากโอ้โหมีแสงเลเซอร์ แย่แล้วหลบไปตรงไหนดีโอ้โห โอ้โหยิงรัวๆเลย โอ้มันยิงไม่ยั้งเลยโอ้โหเอาตรงไหนดีล่ะหลบตรงไหนดีโอ้โห หลบตรงไหนดีเนี่ยโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วย แย่แล้วโอ้โหมีวงกลมสี มีวงกลมเป็นสีด้วยโอ้โห อยู่ในวงกลมไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาอีกแล้วลอกแล้วโอ้โหเกือบเฉียดไปโอ้โหเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาโอ้โห มาไม่หยุดเลย แย่แล้ว เฮ้ย โอ้โหโอ้โหตายกันต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โหมันมีลูกสมุนเป็นแมลงวันโอ้ย กองทัพแมลงวันโอ้โห ดูเดือดจริงๆโอ้โหบอสท่าทางจะเป็นบอสนะเนี่ย โอ้โหมีวงกลม ต้องหนีออกจากวงกลม เอาละค่ะเราผ่านด่านบอสมาได้แล้วนะคะ เฮ้ยโล่งอกดีใจจังเลยผ่านมาได้แล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะว่าด่านต่อไปอ่ะเราจะไปเจออะไรอีก เหลือเวลา relax relax ก่อน relax ก่อน โอ้โห มีความสุข ใกล้แล้วใกล้แล้วเอาละค่ะลิฟต์จอดแล้วนะคะมาถึงชั้นนี้แล้วค่ะจะเปิดเป็นอะไร ว้าว โอ้โหก้อนกลมๆนั้นมันอะไรนะวิ่งไปเก็บก่อน คืออะไรคืออะไร ฮึบ โอ้โห เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บได้แล้วค่ะมันคืออะไร โอ้โหมันก็คือ potato มันฝรั่งนี่เอง พี่อ้อมฮะพี่อ้อมจะไปเก็บมันฝรั่งมาทำไมล่ะฮะ เอาไว้กินไงในลิฟต์ไม่มีอะไรกินเลยนะแบล็กกี้ <laughs> เอาเก็บไว้กินกันแล้วกันโอเคตอนนี้นะคะเราได้มันฝรั่งมาแล้วค่ะ โอเค เตรียมตัวเลยนะคะ ลุ้นระทึกไปด้วยกันเลยจะไปเจออะไรต่อว้าวเคอร์บี้นี่มันเคอร์บี้นี่น่ารักแต่ไม่น่าไว้ใจเลยเพราะมันมีพลังดูดเขมือบสุดโหดหนีเร็วพวกเราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่านะ ฮึบฮึบฮึฮึบต่อต้านไว้ต้านทานไว้ต้านทานไว้เฮ้ย ไว้เกือบโดนดูดออกไปแล้วไหมล่ะ เย้ รอดพ้นมาจากเคอร์บี้แล้ว ตอนนี้นะคะเรารอเวลาค่ะที่จะไปชั้นต่อไปกัน เอาล่ะลิฟต์กำลังจะจอดแล้วนะคะ โอเค เรามาลุ้นกันสิจะเจอใคร เฮ้ย ใครมันอยากมีเรื่องน่ะ ส่งฮอทดอกมาเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยฉันจะให้ฮอทดอกนี้ได้ยังไงล่ะนายอยากได้นายก็ไปซื้อเอาสิ นายไม่ส่งฮอทดอกมา นายจะต้อง โอ้โห โอ้โห แค่ฮอทดอกที่ถึงกับต้องยิงกันเลยเหรอ โอ้โห ขอไปก่อนละกัน อันนึง เจอได้ฮอทดอกแล้ว โอ้โห มันตามเข้ามาในลิฟต์ ส่งฮอทดอกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ ส่งฮอทดอกมา ส่งฮอทดอกมา อุ๊ย มันไม่ใช่ฮอทดอก มันคือแหนม แหนมขอนแก่น <laughs> เอาละค่ะ เรามาถึงอีกชั้นนึงแล้วนะคะ ว้าว นี่มันห้องจากในอนาคตหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย ดูโถส้วมหน่อยสิ <laughs> น่ารักเชียว พี่อ้อมคะไม่เห็นมีอาหารแมวของแบล็กกี้เลยค่ะ นั่นน่ะสิ เราขึ้นมาตั้งหลายชั้นแล้วนะลิป้า แต่ว่าเรายังไม่เจออาหารแมวเลยอะแบล็กกี้ ทำยังไงดีล่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูชั้นต่อไปกันนะแบล็กกี้ เอ๊ะ ชั้นต่อไปกำลังจะมาถึงแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าว่าจะเจออะไร พี่อ้อมฮะชั้นต่อไปอ่ะจะเป็นแผนกอาหารแมวหรือเปล่าฮะ พี่อ้อมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลุยกัน ว้าย โอ้โหยเหมือนผีเลยอ่ะ ว้าย ตายตาย พวกนายต้องตาย พวกนายต้องตายให้หมด ฮ่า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 โอ้โห บีบแล้วค่ะ บีบเข้ามาแล้ว บีบเข้ามาแล้วยืนให้ชิดกำแพงเอาไว้นะ โอ้โหยเฮ้ย แบนเป็นกล้วยปิ้งเลย เมื่อกี้เกือบแย่เลยนะคะ บีบซะเหมือนกล้วยปิ้งเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาดูลิฟต์ต่อไปกันเลยค่ะ โอ้โห ชั้นนี้มีแต่วัว มอ มอ โอ้โห น่ากลัวไม่น่าไว้ใจ โอ้โห แสบแก้วหู โอ้โห พลังคลื่นเต่าสถานฟ้า น่ากลัวจังเลย น้องวัวปล่อยพลังคลื่นเต่าสถานฟ้า โอ้โห วันหลังไม่ต้องมาให้เจอนะ โอ้ย จะเอาไปทำสเต็กวัว เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ เราไปชั้นต่อไปเราจะเจออะไรกันอีก เอาละ จอดแล้ว ว้าว ว้าว เป็ดกับกาบ เป็ดกับกาบ โอ้โห เป็ดตกมาจากท้องฟ้าค่ะ โอ้โห เก็บให้หมดเลย ว้าว พี่อ้อมแม็กกี้ชอบจังเลยค่ะ โอ้โห เราต้องหาเป็ดทองคำนะคะ อุ้ยนั่นไงคะ เป็ดทองคำได้แล้วค่ะ ว้าว ได้แล้ว กลับเข้าลิฟต์กันเถอะ โอ้โห ตายกันต่อหน้าต่อตา ได้แล้ว ว้าว ได้เป็ดมาแล้วน่ารักจังเลย โอ้ย เป็ดทองคำมีแสงประกายวิบวับฟรุ้งฟริ้งด้วย ไม่น่าเชื่อว่าจะเก็บได้นะเนี่ย เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเราต้องมาเต้นกันหน่อยแล้ว ว้าว ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปลิฟต์ชั้นต่อไปกันค่ะ โอเค ลิฟต์จอดแล้ว โอ้โห เจออะไร โอ้โห ไอหัวเหลี่ยม ไอหัวเหลี่ยมตัวสีฟ้านั่นมันคืออะไร ท่าทางจะมีเรื่องกันนะเนี่ย ดูท่าทางมันอยากจะเข้ามาในลิฟต์นะคะ ว่าดูทำท่าสิ เออเฮ้อโอ้โห ปล่อยพลังสีม่วงมา หลบเร็ว โอ้โห ทำไมนายเปรี้ยวอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วมันก็เข้ามาในลิฟต์ เข้ามาในลิฟต์เหรอ นี่รุมสกรรมเลย นี่รุมมันเลย รุมมันเลย รุมมันเลย รุมมันเลยพวกเรา นี่เอาไปตีหัวเลย เอาละค่ะ เจออีกชั้นหนึ่งแล้ว จะเป็นอะไรนะ โอ้โห ไอ้สีฟ้าๆนี่มันคือน้ำท่วมหรือเปล่าคะ ไปเร็วเลยค่ะ เพ่นเร็วเลย ฮึบ อุ้ย ฮึบ ฮึบอาชะฮึบ ปรึบ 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 โอ้โห ทำไมมันหมิ่นเหม่จังเลยคะ โอ้โห เราต้องดูแลตัวเองให้ดีๆเลยนะคะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห เล็กลงเรื่อยๆ เล็ก เล็ก เล็กมาก โอ้โห เส้น โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตก โอ้โห เฮ้ย ตกลงมาแล้ว ว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำ ตามมา ตามมาเพื่อนตามมา น้องตามมาแล้วน้อง โอ้ยน้องสาวตามมาแล้วเร็ว เอ้ย น้ำมันมาแล้วเร็ว โอ้ยน้องสาวตามมาเร็วโอ้โห พี่ไต่บันไดขึ้นไปก่อนนะ ฮึบพับฮึบพับ โอ้โห ผ่านแล้วค่ะ ได้อะไร โอ้โห ได้ถ้วย ถ้วยทองคำ เย้ ได้แล้ว โอ้ย น้องก็ได้เหรอจ๊ะ โอ้โห รอมาได้หวุดหวิดค่ะ เฮ้ย อย่างนี้ก็มาแดนหน่อยเร็ว โอ้โห ไม่คิดว่าจะได้เลยนะคะ น้ำท่วมเนี่ย ไม่คิดว่าจะรอด ว้าว โอ้ย เจอน้องแฟนคลับคนนึงค่ะ โอ้โห วันนี้น้องเข้ามาเล่นนะคะ ชื่อน้องเริฟโรบอก2559นะคะ เอาละค่ะ โอ้โห ความมืดเข้าครอบงำนะคะ อยู่ใกล้ๆเป็ดไว้ดีกว่า เออเฮ้ย พื้นไปแล้วทั้งพื้นเลย ดีนะเนี่ย เกาะเราไว้ พี่อ้อมคะเมื่อกี้ไฟดับเหรอคะ ท่าทางลิฟต์มันจะค้างนะคะ นั่นน่ะสิ น่ากลัวจังเลยอะโอ้โห ตอนนี้นะคะ เรามาถึงอีกชั้นนึงแล้วค่ะ จะไปเจออะไร ว้าว ทาโก้ โอ้โห ทาโก้ โอ้โห นี่มันกองทาโก้ทั้งนั้นเลยเฮ้ยหล่นลงมาจากท้องฟ้า น่ากินจังเลยอะโอ้โห เราต้องหาทาโก้ที่เป็นประกายประกายนะคะเจอแล้ว โอ้โห เก็บเลย โอ้โห ได้แล้วค่ะ ได้ทาโก้มาแล้ว โอ้โห ได้แล้วก็รีบเข้าลิฟต์สิคะ รออะไรนะคะ ไปเร็วไปเร็ว ว้าวได้แล้ว โอ้โห น่ากินจังเลยค่ะ ทาโก้เป็นประกายด้วยนะ ว้าวได้แล้ว ว้าไม่คิดเลยว่าจะได้นี่มันฝรั่ง อาฮ่าไส้กรอก อาฮ่าเป็ดน้อย โอ้โหถ้วยรางวัล และก็สุดท้ายทาโก้ อ๋อพี่อ้อมฮะแบล็กกี้ไม่อยากได้อาหารแมวละฮะ ใช่แล้วล่ะแบล็กกี้เดี๋ยวเรากลับไปกินทาโก้กันนะ เอาละค่ะน้องๆวันนี้นะคะพี่อ้อมก็ต้องขอจบเกม Roblox ไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะคะถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเจอกัน Roblox ใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo.